สวัสดีทุกคนด้วยค่ะวันนี้ก็อยู่ใน map ที่มันชื่อว่า Zoo Escape Zoo ใช่ Escape Zoo ชื่อเต็มเป็นอย่างนี้ ใช่ใน map นี้ก็จะเป็นแบบนี้อ่ะจะเป็นแบบแนวเป็นเนี่ย เขาก่อนเดี๋ยวไม่ทันมีท่าเต้นด้วย มีท่าเต้น แล้วก็มีให้แต่งตัวด้วย มีให้แต่งตัวด้วยใช่ในแบบนี้แล้วดูมีคนแต่ง เฟร เฮ้ย แล้วมีท่าเต้นด้วย มันเดินไปดีๆไม่ได้มันต้องเต้นไปอ่ะใช่มันต้องเต้นไป มันเดินไปดีๆไม่เป็นนะ มันเดินไปดีๆไม่เป็น โอเคเต้นไปดีละ ปิ้ง เต้น <laughs> แถมเล็บยังยาวด้วยคราวนี้ไม่เปิดเสียงจะไม่เปิดเสียง แถวนี้ยังไม่เปิดเสียง โอเคเดี๋ยวจะไปหา หมา อุ้ยมีงูอยู่ด้วยอ่ะ จริงอ่ะ ฮะหมาอ๋อ เฮ้ยลื่นกล้วยลื่นกล้วยมีคนลื่นกล้วยเล็บยาวจะเห็นไหมเนี่ย เต้นรอดิ ไม่อยากโดนหมาไล่ เยอะเกินไปแล้วโอ้ยมีน้ำโค้กมาเล่นด้วยเหรอน้ำโค้กมีน้ำโค้กเล่นด้วย เฮล มีน้ำโค้กเล่นด้วย เฮล เฮล โอเคได้แล้ว โอ้ มีแมวอ่ะ โอ้น้ำโคกโดนอีกแล้ว น้ำโคกตัวเล็กทำไมน้ำโคก โอ้ยมีคนตายบ่อยไว้แล้วไปหากุญแจก่อนนะ ตรงนี้ โอเคฟุตฟิตฟุตฟิต มันกำลังดม มาเจอ ไปทางเย็บละเล็บยาวอย่างนี้แหละ มันไม่กัดก่อนดี ไข่คนไหนดี ไข่อันนี้แล้วกัน มันเดินไปดีๆไม่ได้จริง เอาเดินไปดีๆก็ได้ เดี๋ยวเดินไปดีๆก็ได้ เนี่ยเดินดีละไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ว้ายอีโน โอ้ มี แปลว่ามีคนตัวเยี่ยไป3 คน ไปแล้ว มาแล้วว้าวตามมาด้วยเหรอตามมาจากไหน ผมก็คุณตามมาจากไหนหรอ มัน น้ำโคก ไปทางเล็บยาวอย่างงี้ ไม่ต้องไปต่อยผิดแล้ว ไม่ต้องไปต่อยอันผิดแล้ว บังซังมาบิ้งบังปิ้งปิ้งบังปิ้งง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  ฉันจะดูข้างหลังนะฉันจะไม่ไปไหน เอ๊เต้น ลุงคนแรก ว้าวให้ไปเก็บหน้าบึ้ง11 อัน ได้ แล้วมันมีจุดอะไรสีเขียวเนี่ย โอ้โห ต้องไปหาหน้าบึ้ง11 อันนี้นะ มาเจอหนึ่งอันละเอ้ย มาแล้ว มาแล้วต้องเอามาดีๆไม่ได้อ่ะ เฮ้ยมันไม่น่าเพิ่งติด ช่าง ปึ้ง เจออีกอันหนึ่งละ ไปแล้วไปดีกว่า โอ้ยมีคนตุยถ้าจะชุบเพื่อนก็ แหวแล้วมันมีเสียงตดขึ้น จะไปดีๆละ ไปดีๆละ โอ้ย นี่น้องมี่นี่ แต่งหาคนเดียวเหรอ ทำไมทุกคนไม่หา อีกละ ตู้ คุณฟิต นี่ มาหยิบ ว่าอีโนะบวยบวยบวยบายบาบวยบายบี้ มันโดนอีกแล้วมันโดนบ่อยเกินตอนนี้ก็ลื่นตัวเองลื่นกล้วยที่ตัวเองวาง อะไร เฮลเฮลเฮล โอเคดีมากทีมโคตรดี แต่ตุยยี่ไปแล้วกี่คนนะ1 2 3 4 5แล้วก็เหลือ1 2 3 4 5เฮ้ยตุยไป6คนนี่นาแล้วเหลือ5คน มาแล้วมาแล้ว ฉากนี้เอาเลยนะแต่จะวิ่งให้สุดเลย ลืม แล้วหมานั่นไม่วิ่งเหรอ เต็มเจ เล็บยาว โอเคไปเลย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  มันจะตามหลังมาอยู่ไหมอะ เหมือนไม่เข้าหลีแบบในแดนนี่เวิลด์อะ โอ้เหลือ4คน โห ว้าว ว้าว พี่มันอยู่ตรงไหน มาแล้วมาแล้ว เลือดแต่ยังไม่ลดเลยนะ โอ้มันมาเร็วจริง มันจะอยู่ตรงกลาง ตรงกลาง โอ้เขาตุยเย่ไปแล้วว่าถุมไม่ทันอ่ะ แหวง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 เหลือก็เป็ด ตึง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 เหลือ3 คน คนหนึ่งก็เป็นเป็ดอีกคนหนึ่งมันก็เป็นเจอีกคนหนึ่งมันก็เป็นธรรมดา โอเคได้เวลาไปหาไม้10 อันแล้ว ฮะ Help me ช่วยคอยด้วย ช่วยคอยด้วยคอยช่วยด้วยช่วยคอยด้วยช่วยคอยด้วย มามาเฮ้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  โอ้โหก็อดซิลล่า โอเค ไปหาไม้กันต่อ ไม้อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ เฮ้ยมันผ่านไป1 อัน โอ้แล้วมันมาช่วยเก็บหน่อยได้ไหมไม้อ่ะ โอเคบวก1น่าจะมีตรงนี้อีกอันหนึ่งไม่มีคนเก็บ เก็บไปเลย ไม่มีอะไรแปลกๆแล้ว เอ็มไม่เอ็นดู ว่างว่างว่างดีละ พอมันเดินกลับหลังปุ๊บ รีบๆเย้ เราไปกันได้เลยโอ้โหนำคนแรก โอ้ดักหน้าอีกแล้ว โอ้ยเจ๊มองไม่เห็นแล้ว มาเจ๊จะเข้าก่อน เจ๊จะเข้าก่อน โอ๊ยประตูออกไม่ได้ โอ้แล้วก็มีเลเซอร์ว่าแล้วบอสหมาแมว 55มันก็จะตุยเย่ในที่สุดถ้ามัน55ไอ ตั้งเลือกท่าเต้นไม่ได้ ดูเวลากระโดดดิ ตกลงมาใส่หัว ไปเลย เวลากระโดด อู้สายฟ้า ว้าว คุณเป็ดคุณไม่ร้อนเหรอ หัวระเบิดมันระเบิดระเบิด สู้บอสมันยากขนาดนี้เลยเหรอ ใครเตะอ่ะ ได้เวลาตายแล้วค่ะหมา แมว โอ๊ยโอ๊ยทำไมหมาไม่ไปโอ้หมาล้มหมาล้ม ไปแล้ว พวกเราชนะกันแล้ว แต่งนำคนแรกแล้วคนอื่นไม่มาเหรอ จะจบยังไงเว้ย
ไม่ได้เวลาเต้นแล้วมั้ง
เต้น เก็บเหรียญหน้าในตัวหน้าในเปิดเจอ โอเคมันเดินดีๆไม่ได้ โอเคนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ไปแล้วชนะแล้วชนะครั้ง